ต้องนี่เลยเจ้า ตู้เย็นเฟรชแอนด์คูลค่ะปี้ ประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะ ใช้ไฟเพียงวันละ สิบเอ็ด บาทเจ้าราคาเพียง
อุ้ย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะพี่
อุ้ยพี่เอาเลยพี่ชอบแบบนี้
ดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะพี่
โอ้ใช่เลยถูกใจ สูงอุ้ยเหมาะขนาดเปิงอกเปิงใจเนอะ
พี่เอาเลยกะเจ้า
ตกลงเอาเลย ตกลงเอาเลย
พี่จะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตเจ้าปี้
พี่มีเยอะ บัตรเครดิตก็ได้เงินสดก็ได้ทันทีเลยอะ
อันน้องเปิดบิลเลยนะเจ้า
เอาเลย เอาเลยพี่เอาเลยเดี๋ยวนี้เลยอะอืมน่าขนาดเลยอะเหมาะเกินน่ะ
ผมเป็น เอฟ ซี พี่สาวสองปัน
ฮะ
พี่สาวสองปันเป็นเจ้าของสวนส้มปล่อยมันก็
น้องนัทเจ้า
รู้จักพี่ตัวโอ้
น้องนัท อ่ารถที่พี่จะมาเอาของอะเจ้า อ่าสะดวกจอดด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง น้องนัทสะดวกอย่างไรเจ้า
เออ เออผมได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
นัดได้ถึงหน้าถึงหลังกะเจ้า
อุ้ยดีจังเลยอะ
เดี๋ยวนัดเห็นว่าอันไปขนครัวเพิ่งพี่ขึ้นรถ
ไปไปไปน้องไปส่งขนครัวช่วยเปิ้ลไปเลยไปจัดพนักงานไปจัดพนักงานขนครัวช่วยพี่โอเดสเนอร์
เปิ้นสั่ง บอกเอาพ่อใจไปขนกะ
ไป ไปป้นจับป้นใจไว้รอแล้วพี่เอาแล้วเครื่องนี้พี่ตัดสินใจเอาแล้วพี่ซื้อของอยู่พี่กำลังเอา
น้องนัทกับน้องนัทไป
พี่เอาเดี๋ยวนี้แล้วไปไปไปขนครัวเลย
เออคนเท่า อีล่าไปขนจวยผีก็ได้ปะ